ครับคลิปนี้ก็สิมาแกงอ่อมเนื้อครับ แกงอ่อมเศษเนื้อเนื้อเศษนี่นะครับ นี่ครับ ถ้าแกงอ่อมต้องใส่เนื้อเศษนะครับนะอย่าเอาเนื้อล้วนหรือเนื้อที่มันงามๆอย่ามาเห็ดนะครับ นี่ครับแกงอ่อมต้องเอาเนื้อเศษแบบนี้นะครับ เนื้อเศษเนื้อติดมันแบบนี้ครับ มาแกงนะครับ มันที่แซ่บครับ เบิ้งครับเบิ้งครับ เสร็จแล้วนี่ครับ แกงอ่อมเนื้อผมครับ เป็นได้ฝีมือหมอจะว่าโอ้ยมันตาแซ่บหลายเนาะ เก็บอีกอีกเมนูหนึ่งครับ นี่ป่นกบครับ ป่นกบกินข้าวแลงนำกันครับ มาครับอ่อมเนื้อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เข้ากันหนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว กินข้าวแลงนำกันครับ นะ ก็ต้องขอโทษขออภัยถอดเสื้อเฮ็ดกับข้าวครับนะอยู่บ้านผู้เดียวครับบ่ได้ใส่หยังมากมายเนาะ ก็ถอดเสื้อง่ายๆสบาย ผัดเฮาสิกินแล้วจังใส่เสื้อ นี่ครับแกงอ่อมเนื้อครับเป็นอ่อมเศษเนื้อนะครับเนื้อเศษ เนื้อที่มันติดมันนะมาอ่อมมันแซ่บมากเลย หอมผักกระแยง อันนี้ป่นกบ คุยเอา ป่นแบบแห้งๆยังได้คุยเอา อืม ครับครับ อืม แซ่บไข่พี่น้อง มันอาจจะสู่ แซ่บคือพ่อแม่เฮ็ดบ่ได้นะครับพอเรากินมาได้น้อยเรารู้สึกรสชาติว่ามันแซ่บแบบนั้นเนาะแต่ว่ามันก็ ผมว่ามันก็พอแก้ขัดได้นะ คันว่าแซ่บนี่ก็สิแซ่บสู้แม่ผมเฮ็ดบ่ได้นะ ทีนี้เรามาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองครับ ถ้าบ่เฮ็ดกินเองก็อด อืม มีแต่แนวแซ่บป่นกบก็แซ่บ อืม นี่เป็นผักกาดนกเขานะครับนะ ผักกาดนกเขา อืม บอกคำเดียวว่าสุดยอดเลยครับ มันมีน้ำพริกพร้อมเหรอแซ่บ แกงอ่อมเนื้อแซ่บ กับสะเดา ขมๆก็ ของมากครับ คุยครับ ถ้าบ้านเฮานี่ แข็ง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 ซิบ่ได้นะมันบ่ควรกินครับต้องเฮ็ดใส่น้ำหลายๆน้ำปลาร้าหลาย อืม มีความเส้นไว้มากินกับ เจ้านี่ อืม กระดูกกบ แข็งดีนะครับบ่คือกระดูกอึ่งนะกระดูกกบเนี่ย แทงคอตายได้นะ อยู่นี่ภาคใต้ครับ ของกินอีสาน ของกินพื้นบ้านเนี่ยหายากมากเลย ส่วนมากเป็นของทะเลนะครับ เมนูต่างๆนี่เห็นอยู่นี่เขารังสรรค์ขึ้นมาเอง
อืม แซ่บขนาด ผักเอ็นปี ภาคใต้เอิ้นผักกาดนกเขา อืม เจริญอาหารแท้มื้อนี้ แซ่บครับ มีน้ำพริกจังซี่ อืม อืมแกงอ่อมก็แซ่บ แต่ว่าได้กินดูอยู่แกงอ่อมเนี่ย แต่ป่นกบนี่โดนแล้วบ่ได้กิน อืม มันแซ่บนะครับเมนูอีสานเนี่ยมัน หอมกลิ่นปลาร้ามันเฮ็ดให้เจริญอาหารเฮ็ดให้เราหิวข้าวเฮ็ดให้กินข้าวได้หลาย อืม อืม ใส่พริกเขียวมันเลยบ่เป็นตาเผ็ดปานใด ป่นนี่คือกัน พริกสดนะครับด้วยสีเขียว อืม ว้า จักว่ามันแซ่บหรือว่ามันหิวข้าวเด้อครับ อืม ผมว่ามันสุดยอดเลยแหละ แกงอ่อมก็แซ่บ อืม อืม อันนี้แฮงแซ่บคัก ป่นกบเนี่ย อืม อืม นึกว่าเขาบ่ติบแล้ว เหลืออยู่สองปั้นใหญ่ๆ อืม แซ่บอีหลีครับป่นกบ อืม อืม อ่า อืม อ่า เผ็ด เจอลูกโดดเข้าไป อืม เมนูเนี่ยนี่เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บกันเนี่ยนี่ อืม เบิดแล้วครับ ป่นกบกับเบิด ข้าวกับเบิด ครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคนครับแซ่บไปเลยครับป่นกบแกงอ่อมเนื้อ แซ่บๆครับขอบคุณที่ติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ